ผู้
จะเมื่อทางนาพทนงสิเมื่อทางหน้าพทนงเราจะไปอันแต่เทียงของถมหันไตท้ายคันท้ายไงมันจะไปสอดหน้าเขาพทะเล
เมื่อ เพิ่นว่าสิเมื่อทางน้ำพังบัดเมื่อ
ทางละพันก็คือเก่าแล้วเราวิทย์ก็มาแต่ทางน่ะ
เออ
รถวิมาแต่ข้างมา
อืม เราวิทย์ก็มาแต่ทางละพังฮะ ไปทางนี้แล้วทางนี้ง่ายมีดินทรายตรงนี้ดินทรายกับเพียงหน้าพระพุทธเหล็กนะ
เออ ไม่
ทางเขาลุงเหล็กเหรอ
ทั้งขลังทั้งทั้งปาก
ไปแต่แม่อยากกิน
ไปเช้าว่าอีพอมา
ว่าอีพ่อมันอะไรของอีพ่อ
อ่าน เพิ่นว่าไปอีพอมาแล้ววะ
ป้าหลดเลย
นั่นแหละทางมันจะนั่นน่ะ
ส้มมามาเพ
ทางมันจะหมุนนะ
เอ๊ะ
สว่าเพียง
อีถอยยังบ่อยมาก็ถามว่า
บ้า ยังบ่อิ่มอยู่บ้าบัง
ฮะ
ป้าพี่ลึกกินหลายแหละ
เออถามสิเด้ว่าสิลงหนอง
ทำไมท้องสิแตกแล้วบ้า
มีบ่ป่า
เออ นี่นะหัน
บอสน้องในนาน่ะ
ฮะ
น้องในนาน่ะ
พี่ได้ลงน้องอะไรพี่ได้
เออ น้องในนาน่ะเดี๋ยวน้องในนาเหรอ
บอ
ปล่อยปลาบ่มีปลาอยู่บ่
กินหลายลี
นี่รักหาจักสิได้มันหรือบ่
เอาไปเอาไปเธอไหวบ้องเลี้ยงกุ้งจ้ะ เข่าเนาะ ผมเคยกินข้าว เรากินเองทำจุดกระปั่นปั่นกินอะไรดี จะมาจังมือ
จังหน่อยมา เพิ่นว่าอีพอมาแล้วพุ่นว่ะ เจ้าเพิ่นเห็นนี่สิได้
ตัวอีพอมา คิดหวังเขาลงไปเลยหลดงาม
เอาลงแล้ว ปล่อยนี่เอาลง
คืออยากผู้ขายเนาะมุมนี้
หนังบอก ห้วยมองลักษณะบบกจะก็ได้ปะ
เมื่อใดแม่งยังเยอะเนาะเดี๋ยวนี้
บวชไปกาดไปกาดก็ได้แล้วประตูไปกาดมันก็ยังได้
อือ
กาดอยู่ดงคนได้หน้าเผาดงคนได้ประตูไป
อือ รู้จักกับผมรู้จัก
ไปนอนอยู่กับบาท
ตอนเช้าแล้วก็ออกมาเนาะบ่
แล้วฉันนอนนาเจ้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปเกลือหมูเอา
อืม
ถึงแต่กันย่างก็เกลือหมู
มาหรอก
นั่นเลาะเลาะใส่อีก
มาให้ไปหรอก
โอ้ยมันบ่ได้มีแนวให้เอาพี่จัง เลาะพี่จังมีแต่โคก
นี่แล้วหรอก
บ่ได้หดมันเหี่ยวเลยนี่ก็
มันไม่มีหนังโหดหนังอยู่ไกล หนังกะ น้องก็เป็นโบกเลย ใช่พอว่าเห็ดน้องสะใหม่เหรอมั้ง
จกเลย
เขาจบเอาผมถา
จกน้อยเดียวนึงบ่
ชกใหญ่ลิบเลิกลิบมา มันไปเบิ่ง
ถ่ายนี่เด้ทางมานี่ ยกเอาผมทางแต่ไปยึดไปแล้ว
พูดไปตาคุยขาลิ เอาหน้าแบงเอาหน้าบีมาผมไม่แนวกินมาเลย ปักมาค่ะกินโลด
ไปใช้เมื่อบ่
เขาจะชอบแล้ว
พี่ มาแล้วมานั่งพิงไฟไปก่อน <laughs> อ่า
คุดได้สินะกระปู
พูดหน้าเขาสองวี ไปพูดกับปูโทรศัพท์เหียน้ำโทรศัพท์อีก
เมื่อยน้ำนำโทรศัพท์อีกบ่
ซับคืนน้ำโทรศัพท์อีก
เห็นมั้ง มันจะเคยเอาไว้บดี ยังไว้อิ่มมั้งเหรอ ป้า ดเท่า จกกินเองคำสักกระปั่นกระปั่น
อืม
ฉันยำบ่เป็นเมื่อไหร่ปุ๊ มึงมันกินแหละ แต่เลยบ่ละ จะกินหลายอะไร
ปะเฮาก็
มึงดูทองทำแม่นชวนหรือปะ
ปะเมื่อก็พี่น้องปะ
ฮะ
ตอนนี้อยู่ไร่อยู่นา
ยังบ่อิ่มอยู่ปานนี้